อย่าปล่อยให้โรคหัวใจกลายเป็นฆาตกรเงียบที่ฆ่าชีวิตไปลึกๆ เพราะมันกำลังทำร้ายคนไทย เราอย่างเงียบเชียบ แต่ที่น่าสนใจคือเราสามารถป้องกันมันได้แล้ววันนี้เราจะพูดถึงโครงการที่กำลังเปลี่ยนแปลงทุกอย่างนี้ โครงการ หัวใจสัญจร ที่นำโดยสมาคมแพทย์โรคหัวใจแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับมูลนิธิโรคหัวใจแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ชมรมคลื่นเสียงสะท้อนหัวใจแห่งประเทศไทย และยังได้พันธมิตรสำคัญอย่างบริษัทฟิลิปส์ประเทศไทย จำกัดมาสานต่อความสำเร็จนี้ด้วยกันและนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปกา รบขยายการเข้าถึงการตรวจคัดกรองไปยังพื้นที่ห่างไกล ไม่ใช่แค่การรักษาแต่เป็นการป้องกันตั้งแต่ต้น โรคหัวใจและหลอดเลือดหรือที่เรียกสั้นๆว่า ซี วี ดี นั้น เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้คนทั่วโลกเสียชีวิตไปถึง สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านคนทุกปีเลยทีเดียวน่าสะพรึงไหม แต่ที่น่าปลอบใจคือเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรจากโรคนี้สามารถป้องกันได้ถ้าคนเราเข้าถึงการดูแลรักษาได้ทันท่วงที โดยเฉพาะการตรวจคัดกรองตั้งแต่ระยะเริ่มต้น รวมถึงการปรับพฤติกรรมสุขภาพเช่นการกินอาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกายเป็นประจำเพื่อลดความเสี่ยงที่อาจเกิดจากการสูบบุหรี่ความเครียดหรือแม้แต่การนอนไม่เพียงพอซึ่งทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยที่เราสาม ห้ารถควบคุมได้ด้วยตัวเอง เพื่อต่อสู้กับปัญหานี้สมาคมแพทย์โรคหัวใจ มูลนิธิหัวใจ ชมรมคลื่นเสียงสะท้อนหัวใจ และฟิลิปจึงร่วมมือกันสานต่อโครงการหัวใจสัญจร ครั้งล่าสุดที่โรงพยาบาลชุมพร เขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพร เพื่อนำการตรวจคัดกรองโรคหัวใจไปสู่ผู้คนในพื้นที่ห่างไกลที่มักเข้าถึงบริการยากให้พวกเขาสามารถตรวจและรักษาได้ โดยไม่ต้องเดินทางไกล และในปีนี้โครงการได้ยกระดับขึ้นอีกขั้น ด้วยการจัดอบรมสำหรับนักศึกษาแพทย์ในท้องถิ่นให้พวกเขาได้ฝึกการใช้เครื่องอัลตราซาวด์หัวใจ echocardiography โดยตรงจากอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านหัวใจเพื่อสร้างบุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่ที่แข็งแกร่ง และช่วยให้ระบบสาธารณสุขไทยครอบคลุม และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งนี่อาจเป็นจุดที่หลายคนโต้เถียงกัน เพราะบางคนอาจสงสัยว่าการลงทุนในเทคโนโลยีแบบนี้คุ้มค่าหรือไม่เมื่อเทียบกับการลงทุนในสิ่งอื่นๆ เช่นการสร้างโรงพยาบาลใหม่ แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจขึ้นมา แพทย์หญิงปัทมพันธ์อนันตาพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมพร เขตอุดมศักดิ์ได้แบ่งปันว่า โรงพยาบาลของเราเข้าใจดีว่าการเข้าถึงสุขภาพเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนในพื้นที่ดังนั้น เราจึงทุ่มเทพัฒนาทุกด้านตั้งแต่การนำเทคโนโลยีทางการแพทย์มาช่วยดูแลผู้ป่วยการฝึกอบรมบุคลากรของเรา และการสนับสนุนนักศึกษาแพทย์ในท้องถิ่น และกิจกรรมในวันนี้คืออีกก้าวสำคัญในการยกระดับการดูแลโรคหัวใจ เพราะแม้เราจะมีแพทย์เฉพาะทางจำกัดแต่ผู้ป่วยที่ต้องการตรวจคัดกรองมีมากกว่า ห้าสิบ ราย ต่อเดือน เราจึงขอขอบคุณสมาคมแพทย์โรคหัวใจและ พันธมิตรที่มาช่วยเหลือตรงนี้การตรวจคัดกรองไม่เพียงพอเรายังจัดอบรมให้บุคลากร และนักศึกษาเพื่อให้พวกเขาสามารถตรวจเองได้ในระยะยาว ซึ่งคำพูดนี้ชี้ให้เห็นถึงความท้าทายจริงในพื้นที่ห่างไกลที่หลายคนอาจไม่เคยคิดถึง ส่วนศาสตราธิคุณแพทย์หญิงสมนพรบุญรัตน์เวชสองเมืองอุปนายกสมาคมแพทย์โรคหัวใจก็กล่าวต่อว่า โรคหัวใจเป็นปัญหาสาธารณสุขที่ประเทศเราต้องห่วงใยเพราะจากข้อมูลระบบคลังข้อมูลด้านการแพทย์และสุขภาพ เอช ดี ซี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้ป่วยโรคหัวใจสะสมมากกว่า สองแสนหกหมื่น ราย และยังสร้างภาระทางเศรษฐกิจมหาศาล จากกรมการแพทย์ระบุว่าประเทศไทยใช้เงินรักษาพยาบาลเฉลี่ยถึง หกพันเก้าร้อยหก ล้านบาทต่อปีขณะที่แพทย์หัวใจเฉพาะทางมีเพียง ห้าศูนย์ศูนย์ หกศูนย์ศูนย์ คนและส่วนใหญ่อยู่เมืองใหญ่ทำให้หลายพื้นที่เข้าถึงบริการยากนี่คือเหตุผลที่เราต้องจัดการโรคนี้อย่างเอ เป็นระบบและโครงการนี้จึงเกิดขึ้นเพื่อสอดคล้องกับพันธกิจของสมาคม ที่ไม่ใช่แค่เผยแพร่ความรู้ป้องกันเพื่อลดเสี่ยงในคนไทยแต่ยังยกระดับการดูแลให้ทั่วถึงและมีประสิทธิภาพด้วยตลอดสามครั้งก่อนหน้าเราลงพื้นที่ในจังหวัดกระบี่สระแก้วและแม่ฮ่องสอนเพื่อขยายการตรวจคัดกรองไปห่างไกลและปีนี้เป็นปีที่สี่ที่เราสานต่อที่ชุมพรด้วยความร่วมมือจากฟิลิปและพันธมิตรเพื่อตรวจและส่งต่อรักษารวมถึงเพิ่มเติมด้วยการอบรมบุคลากรในพื้นที่เพื่อให้องค์ความรู้คงอยู่และนำไปใช้ได้จริง และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามหรือไม่รู้จักการจัดการโรคหัวใจที่มีประสิทธิภาพต้องเริ่มจากสร้างความตระหนักในประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงเช่นผู้ที่มีเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันเลือดสูงหรืออ้วนลงพุงเพราะการตรวจและรักษาเร็วๆจะช่วยให้รักษาได้ดีลดการนอนโรงพยาบาลและลดอัตราเสียชีวิตอย่างเห็นได้ชัดเครื่องมือตรวจที่มีประสิทธิภาพสูงคือเครื่องอัลตราซาวด์หัวใจแบบสามมิติที่ใช้ในโครงการนี้ซึ่งใช้คลื่นเสียงความถี่สูงสร้างภาพหัวใจแบบเรียลไทม์และประมวลผลเป็นสามมิติทำให้แพทย์เห็นโครงสร้างหัวใจหลอดเลือด อืดและการไหลเวียนเลือดอย่างละเอียดและสมจริงเพิ่มความแม่นยำในการวินิจฉัยและวางแผนรักษายิ่งไปกว่านั้นการตรวจนี้ไม่มีรังสีอันตรายทำให้แม้หญิงตั้งครรภ์ก็ตรวจได้โดยไม่กระทบเด็กในครรภ์และยังใช้ระบบ เอ เอส ซี วี IntelliSpace Cardiovascular เพื่อเก็บรวบรวมและจัดการข้อมูลอย่างเป็นระบบช่วยส่งต่อข้อมูลผู้ป่วยได้อย่างถูกต้องซึ่งนี่อาจเป็นจุดโต้แย้งบางคนอาจคิดว่าเทคโนโลยีนี้แพงเกินไปแต่หากมองในมุมกลับก็คือการลงทุน ที่ช่วยชีวิต และลดค่าใช้จ่ายระยะยาวได้ นายวิโรจน์วิทยาเวโรจน์ประธานและกรรมการผู้จัดการฟิลิปประเทศไทยจำกัดยังเสริมว่าฟิลิปในฐานะผู้นำเทคโนโลยีสุขภาพไม่ใช่แค่นำนวัตกรรมล้ำสมัยมาเท่านั้นเรายังผลักดันการเข้าถึงสุขภาพและยกระดับการดูแลดังนั้นเราจึงสนับสนุนและร่วมงานกับสมาคมแพทย์โรคหัวใจต่อเนื่องมานาน สี่ ปีซึ่งเปิดโอกาสนำเทคโนโลยีตรวจหัวใจเคลื่อนที่เข้าหาชุมชนทั่วประเทศให้คนเข้าถึงการตรวจตั้งแต่ต้นและนี่สะท้อนเจตนาของฟิลิปที่เชื่อว่าการยกระดับชีวิตผู้คนคือคุณค่าของนวัตกรรมจริงๆดังนั้นคุณคิดอย่างไรกับความสำคัญของการตรวจคัดกรองโรคหัวใจในพื้นที่ห่างไกล มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรมีหรือควรเน้นที่เมืองใหญ่ก่อน และการใช้เทคโนโลยีเช่นนี้คุ้มค่าแค่ไหนในสายตาคุณแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยและอาจมีมุมมองอื่นๆที่น่าสนใจ